ขนมถ้วยใบเตยนึ่งมะพร้าวอ่อนทำกินเองง่ายๆค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Sek Food ค่ะ วันนี้นะคะแอดก็จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมใบเตยนึ่งหน้ามะพร้าวอ่อนค่ะทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ แป้งเหนียวนุ่มแล้วก็หอมหวานมันค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก็จะมาผสมแป้งกันก่อนนะคะ ใช้แป้งข้าวเจ้าค่ะ 100 กรัม ตามด้วยแป้งท้าวยายม่อม 25 กรัม แป้งมัน 25 กรัมค่ะ จากนั้นนะคะใส่น้ำตาลทราย 100 กรัม ตามด้วยน้ำตาลโตนดค่ะ 50 กรัม และเกลือป่นนะคะ ครึ่งช้อนชา เสร็จแล้วเราก็จะใส่กะทิลงไปค่ะ อยู่ที่ 500 กรัมนะคะ ค่อยๆใส่กะทิลงไปนะคะ นวดแป้งให้เข้ากันก่อน พอแป้งละลายดีแล้วเราค่อยใส่กะทิที่เหลือให้หมดค่ะ ก็ใส่กะทิที่เหลือนะคะให้หมด เสร็จแล้วนะคะ ก็ผสมให้เข้ากัน จากนั้นค่ะเราก็จะใส่น้ำใบเตยลงไปค่ะ 150 กรัมนะคะ ใส่ลงไปได้เลย นำมากรองด้วยกระชอนตาถี่ค่ะ ช่วงนี้เราก็จะทำการต้มน้ำให้เดือดก่อน เดี๋ยวค่อยนำขนมของเรานะคะ ลงไปนึ่งค่ะ จากนั้นเราก็นำถ้วยตะไลของเราค่ะ ลงไปนึ่งให้ร้อนประมาณ 5 นาที พอถ้วยร้อนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็หยอดขนมนะคะ ลงไปนึ่งได้เลยค่ะ เราก็จะหยอดให้เต็มถ้วยเลยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะนึ่งด้วยไฟกลางนะคะ ประมาณสัก 3-4 นาทีค่ะ พอเรานึ่งเสร็จแล้วนะคะ ประมาณ 3-4 นาทีแล้ว จากนั้นเราก็จะนำมะพร้าวอ่อนนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ที่หน้าขนมของเราเลยนะคะ ปริมาณตามชอบค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการนึ่งด้วยไฟกลางนะคะ ประมาณสัก 10-12 นาทีค่ะ พอครบเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาดูตัวขนมของเราค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ จิ้มลงไปที่ตัวขนม ถ้าไม่มีแป้งติดมาก็แสดงขนมของเราสุกแล้วนะคะ แล้วก็พักขนมให้เย็นสนิทก่อน เดี๋ยวค่อยนำมาแกะทานกันค่ะ ตอนนี้นะคะ ขนมของเราก็เย็นสนิทแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะแกะขนมนะคะ ออกจากถ้วยได้เลยค่ะ หน้าตาขนมของเราก็จะประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็ใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ สูตรนี้นะคะ แอดก็จะไม่ทำแป้งนะคะ แข็งเกินไปค่ะ ใครชอบแป้งแข็งกว่านี้อาจจะเติมแป้งข้าวเจ้าลงไปได้อีกสัก 1-2 ช้อนโต๊ะนะคะ สูตรนี้เราก็จะเน้นความหอมหวานมาแล้วก็ตัวแป้งนุ่มมากค่ะ โอเคค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมใบเตยนึ่งค่ะ ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเสกฟู้ดด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ